นี่คือนกปายทุกคนความน่ารักของเขาแล้วมีคนถามเขาไง ว่า นุกไป ถ่ายหนังถ่ายละครปายทำไมถึงไม่รับงานให้น้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาไม่รับนะทุกคนน้องไม่รับ แล้วน้องเขาจะไปเรียนบุคลิกภาพเรียนอะไรอีกหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนเอาไปดราม่าน้องไงดราม่าน้องดราม่าค่ายอะไรอย่างเงี้ย ฟังกันให้ดีแล้วอย่าไปถามบ่อย ไม่รู้ ถ้าติดตามจริงๆจะไม่มีคำถามตรงนี้มา เอาจริงนะ จะไม่มีคำถามตรงนี้มาแล้วบุ๋มว่าดีน้องเขาก็ไม่อยู่เฉยเขาไปเรียนบุคลิกภาพเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยปายเขาก็จะมีหนังของปาย ว่าทำไมมีแต่นุกรับหนังรับละครอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็มีของน้องอ่ะ แล้วแพทก็น่ารักนะถามน้อง ด้วยวันที่ไปสัมภาษณ์แหละนุกเขาก็พูดว่าหลงรักรุ่นพี่ไงแพทเขาก็เลยเข้ามาแบบ ส่งคลิปมาเซอร์ไพรส์น้องอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก น้องก็เอ็นดู พี่ในวงการเนาะน้องเขาก็เอ็นดูน้องๆอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละคนในวงการเดียวกัน ฟังน้องไว้ใครไม่เข้าใจฟังน้องแล้วก็อย่าเอาไปดราม่า กันเก่ง
แค่ไม่มาพูดข้างล่างเหรอชิ ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอเธอถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นที่ว่า แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่มีความรัก แม้มันมีความรักเอาบ้างอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ รู้ฉันรู้ฉันดีไม่พอเธอนั้นฉันเข้าใจ ถ้าวันไหนที่เธอลำบาก นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหนความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่ฉันเจอ รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นที่ว่า แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่มีความรัก แต่ว่ามีความรักเอาบ้างอยากให้รู้ฉันยังรักเธอ เต้นเต้นเต้น
เจ็บไปแล้วครับลูกไปไม่ไหวแล้วครับเจ็บไปแล้ว
I'm sorry ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส
ที่ไม่สดใส
รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ในรักของเราเป็นที่ไกล ฉันก็รู้วันนี้ตอนนี้ฉันนั้นไม่อยู่ข้างเรา แต่วันนี้ความรักเขาอยากให้รู้ฉัน
ให้กับนุกปายและฮีทฮอยแบนด์ครับทุกคนครับ ขอบคุณนะครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ที่มาดูนุกปายในค่ำคืนนี้ ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณหน้าเวทีที่มาเต้นกับพวกเราด้วย แม้ในบางครั้งอาจจะเล่นไม่ได้มันมาก อาจจะไม่ได้สนุกมากแต่ทุกคนก็มาดูขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงครับ ผลงานเพลงของนุกเองครับ เอามาทำดนตรีใหม่ครับผม ขอให้ทุกคนยกมือขึ้นมาแล้วร้องช่วยๆกันครับ โบกมือ bye bye ให้กับสิ่งที่ไม่ดี โบกมือ bye bye ให้กับความรักที่เฮงซวยที่ผ่านมา โบกมือ bye bye ให้กับ ปัญหาที่รุมเร้า และต่อจากนี้ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึง มีนุกปายในชีวิตตลอดไปนะครับทุกคนครับ หนึ่งผลงานเพลงจากนพดลครับผมโบกมือ bye bye โบกมือ นี่นะครับ
คิดจะจบก็จบเลยจ้ะ
เอ้ยจบแล้ว
ขึ้นแม่ห้างจบเพลงหยัง
ฮะ
ขึ้นแม่ห้างจบเพลงหยัง
จบเพลงเช้าแหล่ติ ไม่
ไม่เละไม่เละ
มั่วซั่วกันเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เด้อ ขอกราบประท่านอภัยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบประท่านอภัยอีหลีวันนี้กินเหล้ากินเบียร์ก็เบิดผทุบหลาดมา
อันนี้แปลกกินเบียร์แล้วดีด ผมกินเบียร์แล้วง่วงนอนตลอดเลย ครับ
เอาไปนี่
เอาจบเท่านี้อ่ะ
เอาขอย บ่ยางมาขอยลองอีกดิ
ขอบคุณนะ
โอเคครับ เมื่อ ไปไหนมานะวันนี้
ไอจะหาเงิน
เมื่อนี้ไปไสมาเมื่อนี้ทำไมได้ไม่มาซาวนี่วันนี้ฮะ
อ๋อเอาวันนี้ไป
พี่น้องมารอตั้งเยอะ
วันนี้ต้องขอโทษพี่น้อง FC ทุกคนด้วยนะครับ
อ่า
พอดีว่า ให้เขาบอกฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน
ฟังก่อนฟังก่อน
วันนี้ ไป fitting ภาพยนตร์ปาชดะนะครับ แล้วก็ ผู้กำกับก็คุณเบิร์มปทุมราชแหละผู้กำกับหนังเรื่องนี้เขาก็ชวนไปกินข้าวอยู่บ้านเขาไม่ได้มีโอกาสไปทีวันนี้ก็เลยไปแล้วทีนี้กลัวมันซาวไม่ทัน ก็เลยไม่ได้รับปาก
ก็ไม่เป็นไรครับก็
ก็เลยบอกอยู่
ค่าตัวลดไปประมาณ100,000ไม่มาซาว
อ้าว
เอาจริงว่าเต็มโชว์นี่จะต้องมีซาวด้วยแต่ถ้าอันนี้คือครึ่งโชว์
ก็ทุก
ฮะซาว
เอาเศร้าๆตอนนี้เลยเอา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแซวๆเล่นก็ถือว่าเป็นพัฒนาการ อีกก้าวหนึ่งเนาะของนุก ไปมีส่วนร่วมไหมเรื่องนี้ ก็
ไปเขาหน้าไปเนี่ยเขาจะมีภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง ที่มันจะเป็นสไตล์ของเขา ซึ่งมันจะถ้าสไตล์เนี้ยที่นุกมาเล่นอ่ะปายก็เล่นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่สไตล์ปายเข้าใจไหมปายก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนเนี้ยกำลังหาคนถ่ายทำแล้วได้ยินมาว่าเขาจะเป็นคนที่ request ด้วย request คนถ่ายด้วยอะไรเงี้ย request
สุดยอด
request นักแสดงด้วยอะไรเงี้ย
ใครเป็น ผู้สร้างหนังเรื่องนี้ค่ายสิงห์
ก็ไปร่วมกับค่ายสิงห์
โอเค
ไปก็จะเป็นส่วนมีส่วนร่วมกับพี่สิงห์เต็มๆเลย
ก็มีภาพยนตร์เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ล่าสุดนี่เนาะก็มาจากรายการ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพี่แพทเนาะ วันนี้ผมก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆแต่เนี่ยก่อนที่จะไปหาพี่แพทเนี่ยผม
ครับ
เห็นโพสต์ของน้องนุกเนี่ยหลงรักรุ่นพี่แต่ผมรู้สึกได้ว่าโพสต์เนี้ยบริบทของการโพสต์ของนุกคือ
ครับ
กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ10 ปี
ครับ
แล้วก็หวนกลับมาอีก10 ปีนุกก็ยังเห็นพี่แพทอยู่
ครับ
ดังนั้นคำว่าหลงรักรุ่นพี่นี่คืออะไร
จริงๆ10 กว่า
10 กว่าเนาะ
ใช่ครับคำว่าหลงรักรุ่นพี่ก็คือจะชมพี่แพทอ้อมๆนั่นแหละ ก็พี่เขายังสวยเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราเห็น ช่วงวันแรกก็คือนุกไปประกวดเสียงสวรรค์พิชิตฝันก็ได้เจอพี่แพทก็ได้หยอกล้อพี่แพทเล่นแล้วก็สไตล์นุกเป็นอย่างนี้แหละ ก็หยอกล้อก็ยัง
ใช่
คล้ายๆว่าหลงรักรุ่นพี่ก็จะประมาณว่า คิดถึงในวันนั้นแล้วก็มาถึงวันนี้ก็ยังได้มาเจอพี่สาวคนนี้อยู่ก็ยังหลงรักพี่สาวเป็นพี่สาว
อดีตบริบทของการโพสต์ใช่ครับ ครับ วันนี้นะครับ ความจริงมันก็ผ่านมาหลายวันแล้วแหละแต่ผม
ครับ
พี่แพทย์ก็ฝากคลิปมา1คลิปนะฮะตอนนี้อาจารย์นักดนตรี
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็พี่แพทย์อยากฝาก
โอ้โห ดูดิ
ไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไรนะครับ
เสียแปง
เอา ให้น้องนุก
ว้ายบท
นี่ค่
ตอบก็ได้นะ
ตกมุกเลย
ะเห็นบอกว่าได้ข่าวมาว่าพี่นุกพี่ปายแอบปลื้มพี่แพทเหรอคะอุ๊ยดีใจเขินเลยเราเคยเจอกันแล้วเนาะแต่ไม่รู้เลยเนี่ย
ครับเพราะว่าน้องนุกเป็น ต้นโพสต์นะครับนะฮะมาแล้วครับผม เสียงมาไหมครับเสียง
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้เลยอยากจะฝากคำถามนะคะว่าอะไรที่ทำให้พี่นุกพี่ปายปลื้มพี่แพทคะ
ขอเสียงด้วยเสียงด้วยอัพ
นี่ค่ะ เห็นบอกว่าได้ข่าวมาว่าพี่นุกพี่ปายแอบปลื้มพี่แพทเหรอคะอุ๊ยดีใจเขินเลยเราเคยเจอกันแล้วเนาะแต่ไม่รู้เลยเนี่ย ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เลยอยากจะฝากคำถามนะคะว่า
อ้าวเสียงเสีย
ได้ไหม
อะไรที่ทำให้พี่นุกพี่ปายปลื้มพี่แพทคะ
เสียงมาไหมอาจารย์ เสียงไม่มาอ่ะเอานี้แล้ว